สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี วันนี้สิพา เอฟ ซี ครับเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่สำลีครับ เข้ามาแล้วสองงวดครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วสองงวดเนาะครับเนาะเป็นเลข จับเงินล้านของคุณแม่สำลีครับบ่พลาดครับ สูตรห้าปีหกปีเพิ่นครับ ถูกมาตลอดเพิ่นว่าครับ เอฟ ซี งวดนี้ครับมื้อนี้ครับ วันที่สิบหกครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ กำลังเดินทางไปบ้านแม่สำลีครับ เอฟ ซี เอาบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี ครับ บรรยากาศการเดินทางเนาะครับ อำเภอกันทรารมครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้อยู่ในอำเภอครับ เอฟ ซี นี่ อำเภอนี่นี่อำเภอแล้วครับนี่นี่นี่ กำแพงอำเภอ บ้านคุณแม่ก็ออกจากตัวอำเภอบ่ไกลครับ ประมาณจักกิโลพอเที่ยง
ประมาณจักสามกิโล
ครับประมาณสามกิโลครับ เอฟซี
แม่น สามกิโล
สามกิโลครับ บรรยากาศดีครับ เอฟ ซี พุ่น โอ้ท้องฟ้าสีงามครับสีงาม ท้องฟ้าสีคราม โอ้งามครับงามบรรยากาศดีแฮง งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าเข้าได้ครับ เอฟ ซี เข้าจะจะเพิ่นว่าครับ เอฟ ซี ห้าสองครับ ห้าสองครับ เอฟ ซี นี่ครับ ข้ามทางรถไฟนี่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  ทางรถไฟครับ จุบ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 
โอ้ห้าสอง
ห้าสองสามห้า
หก
อันนี้อันนี้อันนี้สูตรหยังอีก
สอง
แปด
ครับคุณแม่สำลี
อันเดียวกันนี่แหละแม่เอามาใหม่นี่
โอ้มาใหม่บ่ครับอืมเอาลองเบิ่งครับ
มัน มันมันเขาได้สี่งวดได้เหลืองวดงวดที่หา
อ๋อเป็นปากกาแด้ง
โอ
เอฟซีอาจจะบ่เห็นเนาะ
เข้ามาสี่งวดแล้ว
เนี่ยบ่น้อยน้อยเอา
ครับ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเดี๋ยวอัน
บ่ค่าน้ำเงินบ่
เดี๋ยวแอดมินเฮาจะเป็นจะเขียนใส่ให้อยู่
เขียนแยกออกได้ตัวไหนที่ตัวหัก
เออเอาใหม่เอาใหม่เบิ่งเบิ่งแม่เฮ็ด
บ่เป็นหยังแม่
เออเอา
ให้ดี
บ่เป็นหยังเขียนโลด
เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ๆบ่เบิ่งเบิ่งแม่ที่เฮ็ดเฮ็ด
ครับ
เฮ็ดให้งามๆก่อน
เอาเฮ็ดให้งามๆก่อนครับ เอฟ ซีใจเย็นๆครับ
สาม ตัวนี้เป็นศูนย์หลักเลยเด้อ สามปีแล้วบ่ทันหลุดอยู่
สามปีแล้วบ่บ่บ่เคยพลาด
ห้าสองบ่
ปาดโธ่ถูกมาแล้วจักงวดก่อนครับสี่งวดหรือห้างวดครับตัว
สี่งวดนี่ละงวดที่ห้า
โอ้นี่งวดที่ห้าครับ เอฟ ซี
ห้า หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสาม สองสาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้านี่เลขเด่นอยู่นี่ นี่
อืม
นี่เลขเด่นอยู่นี่บัดนี้
ก็ยังมีแปดมีสอง
บัดนี้อีก บัดนี้อีกสูตรหนึ่ง หกเจ็ด แปดเก้า
แปดเก้า
เพิ่นเพิ่นสอนมาเดะนี่
ครับ นี่ก็สาม
สี่หกแปดศูนย์สองนั่นเห็นบ่มาส้นที่อันนี้คือเก่าก็แม่สิว่าเนี่ย
อืม อืม
สองศูนย์เนาะเมื่อกี้เนี่ย
งวดที่ผ่านมาสองศูนย์ครับ สามห้าสอง
สาม สี่ห้า
เลขสามตัวสาม
อันเจ
หก
ห้าสอง
เจ็ด
ตามมาสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครับ เดินมาสองสี่
สอง สี่หก
หก
แปด
แปด
ศูนย์นั่นเห็นบ่
อื
มาแปดอีกคือเก่าแต่เบิ่งที่ละแปดมันจักโตนี่สองมันจักโตนี่ก็เห็นบ่
ม สามสอง
อันนี้เขาเอิ้นศูนย์หยังคะเนี่ยคุณแม่
เฮาก็บ่รู้หน่อยเพิ่นให้มาเพราะว่านี่ล่ะ
เอาสามศูนย์จะมาแล้วกันเลยแปด
นี่ละงวดนี่ล่ะสิได้เอาเงิน
งวดนี้
สอง
ไปให้เพิ่น
ไผล่ะครับให้มาครับคุณแม่
โอ๊ยไกลอยู่หน่อย
มาแต่จังหวัดใดล่ะครับ
พู้นอยู่
มาสอเพิ่นดอก
ด้นอยู่อยู่ไกลอยู่เพิ่นให้มาเพิ่นถ่าย
โดนอยู่ ครับอะ
มันมี
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมี
พิสูจน์ไว้เพิ่นว่าให้
มันมีครูบาอาจารย์ของเพิ่น
มีอยู่เนาะ
เออเพิ่นว่าให้เพิ่นว่าให้โตไปเฮ็ดก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ ตัวนี้เขียนต่างหากเลยตัวนี้ ตัวนี้สิสรุปอีกต่างหากตัดเป็นสอง
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แม่เฮ็ดเมื่อกี้เดะเนาะเฮ็ดเมื่อกี้ก็ยังได้ศูนย์กับสองอีกเห็นบ่
ครับ
นี่นั่นนี่ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เข้าดีคือกันมันได้ยี่สิบสองงวดแล้วนี่แม่เฮ็ดย้อนหลังเบิ่ง
ครับ อันคุณแม่สำลีครับ
ก็ได้ศูนย์กับสองคือกัน
สรุปแล้วนี่เฮ็ดได้ตัวใดครับ ตัวนี้ ตัวนี้
สูตรสูตรนี่ได้ตัวใดคะ
นี่ล่ะคือกันนั่นล่ะลูก
มันตัวใดครับเว้าให้ เอฟซีฟังหน่อยครับ
นี่ก็แปดสองคือกันนี่แหละ
สูตรนี้ก็ได้แปดสอง
แปดสองอีกแล้ว
แม่นแม่น
อ๋อแปด
โอ้แปดสอง
นี่
เอาจดลงไปแปดสอง
ตัวนี้ก็คือกันตัวนี้ก็สองศูนย์มันนี่สองศูนย์
อืม
สูตรนี่งวดที่ผ่านมาได้สองศูนย์
แม่น
อืม เข้ามาแล้วสี่งวด งวดนี้งวดที่ห้าครับ
เออแม่น
อ๋อสี่งวดซ้อน
สามตัวล่ะครับคุณแม่สำลี
แม่บ่ได้จับสามตัว
จับให้ลูกหน่อยครับ
เพราะว่าโอ๊ยหลักร้อยมันบ่
ลองสูตรนี้เบิ่งล่ะครับ
มันบ่มั่นใจ
คุณแม่
คุณแม่เพิ่นมั่นใจสองตัว
เออแม่บ่หาลอง
โอ้มั่นใจสองตัวอืม
ค่ะเอาแต่สองตัวก่อน
สองตัวทั้งบนทั้งล่างเก่าตัว
ครับ
ค่ะ
นี่เห็นบ่
อ่ะ
นี่เห็นบ่แม่
นี่บ่สูตร
ครับ
เฮ็ดไว้นี่
ใช้หลักตัวใดล่ะบ่เขียนเลยนะ
แม่เฮ็ดไว้นี่
บ่
ตัวนี้สูตรสี่ปีห้าปีครับ
บ่
ครับ
แม่เฮ็ดไว้ก็มีสองคือเก่าแล้วก็มีแปดคือเก่า
อืม
นี่นี่
ครับครับครับ
กับศูนย์นี่ล่ะ
ครับผม
กับศูนย์นี่ล่ะมีเท่านี้มันชนกันเท่านี้
ครับโอเคครับ ตัวนี้ครับสูตรเข้ามาแล้วห้าปีคือกันครับ แต่เป็นอาจารย์มาแต่ทางต่างจังหวัดทางไกลเนาะครับคุณแม่สำลี
อืม ไปค้นหาจนพ้อ
ครับผม นี่ครับ
<laughs> คนมัก
เขาสี่งวดซ้อนเนาะค่ะเนาะ
เอาพี่ก่อน อ่าสั่นคนละ
นี่นี่ครับโอ้ยเนี่ยโอ้ยเนี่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 ยคือไหลลงมาเนี่ยนี่บัดนี้ตัวเลขครับ คุณแม่สำลีครับ เอฟซี
สูตรนี้นี่ได้ได้ตัวใดก่อนนะคะคุณแม่
แปดสองครับ แปดสองเนาะครับเอฟซี
ตัวนี้บ่ลูกละ ค่ะสูตร
แปดสอง แปดสองงวดวันที่
ไม่
สิบหก
ค่ะ
มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับ คุณแม่สำลีของเฮาครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปรับชมเมืองของดีกันครับ
เออ
บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ